สวัสดีครับ มาพบพ้อกันอีก กับช่อง พ่อลูกอ่อน รถไถซิ่ง นะครับ อยู่กับเจ้า LC 708 DT เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ รถเพิ่งทำงานมือแรก หลังจาก ที่ซื้อมาไว้สักระยะ อันนี้ไปปางกันแท้ครับ ปางกันแท้ ปางกันแท้แล้วก็มา กลับมาเบิ่งว่า มันมี รอยซึมรอยหัวเพิ่มเติมบ่ แต่ว่ารถรุ่นนี้ถามไผก็ว่ารถ คาดมันหนักเป็นปกตินะครับ คือเหยียบคาดนี่ เป็นหนักๆเป็นแข็งๆเนื่องจากผม บ่ได้ต่อตัวนี้ครับ ผมก็สิดัดแปลงต่อลองเบิ่งว่ามันสินิ่มขึ้นคือเพิ่นเว้าบ่ ถ้ามันนิ่มขึ้น ก็สิต่อเอาเลยครับ รู้สึกว่าได สตาร์ทอยากอืดๆพี่น้องมี แนวทางแก้ไข ล้างแนวใดเฮ็ดจั่งใดใดมันจั่งสิม่อน ช่วย คอมเมนต์ผมมาให้ผมแหน่เด้อครับเพราะว่า ผมก็เป็นมือใหม่คือว่าครับ บ่ทันได้เฮ็ดหยังเป็น แต่กำลังศึกษาคลิป เพื่อนๆอยู่ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใด ก็กำลังศึกษาแนวทางครับ การบำรุงรักษา การเฮ็ดการตั้งผานก็ทดลองไปนำครับ ทดลองแล้วก็เบิ่งไปนำ แต่ผมว่า ผมสิตั้ง ใบคัดถ่ายใหม่ ว่ามันอยากขัดรถอยู่นะครับไถมันก็อยาก บ่อยากไปนำรถอยากดึงๆแหน่ ก็ฝานใบ24 6ฝานไถม่วนอยู่ครับไถม่วนอยู่ บ่อยากดึงรถปานใด คือว่า ตั้งกำลังเป็นคือจั่งใดก็บ่รู้นะครับแต่ว่าก็ ตัวนี้ผมก็บ่ทันถ่ายดอกผมว่าสิเปลี่ยน สลักใหม่กับ ตาไก่ สิซื้อเบิดชุดนี้เพิ่นมาเปลี่ยน แต่ว่าตัวนี้ผมลองเบิ่งแล้วครับผมว่าสิ ติดวูดพี่น้องว่าจังไดครับนี่ คือบ่ ใส่วูดให้มันส่ำกันครับ หูตาไก่ เขาว่าสิคือเลยพี่น้อง เพราะว่า คันแม่นเราเปลี่ยนสลักใส่ ผมว่าบัดยามเอาไป ใส่ จอบหมุนนี่ มันสิบ่ได้ ผมก็เลยว่าสิใส่วูดตัวนี้ สิไปขอให้โรงกลึงเพิ่นเฮ็ดให้นะครับ ให้เพิ่นเฮ็ดให้มันพอดีหู้แล้วก็เอามาเชื่อมแปะไว้นี่ คือตัวนี้ก็เปลี่ยนตัวนี้ถิ่มครับเจียถิ่มตัดถิ่มแล้วก็ ใส่ บูทใหม่เข้าไป ลูกปืนแตกครับไปไถเบิ่งลูกปืนแตก ตัวนั้นก็รวมคัดถ่ายรวมแห้งครับ ผมก็ไม่ก็มั่งบ่ทันเป็น ซ่อมบ่ทันเป็น อย่างว่าก็ศึกษาเพิ่นอยู่มีมันน่าสิมีวูดครับข้างใน มันกลวยแห้ง สิเป็นจองๆรถนี่จังหน่อย รถมาอยู่ได้ประมาณเดือนกว่าๆครับ แต่เพิ่งทำงานมื้อแรก ผมมาแต่ทำงานเนาะเพราะว่า พ่อลูกอ่อนไปหาเงินมาไว้ซื้อนมให้ลูกครับ เลยบ่ได้อยู่บ้าน จากผู้เฒ่าเพิ่น อยากให้อยู่บ้าน เฮ็ดไร่เฮ็ดนาซอย เพิ่นก็เลยซื้อรถซื้อเรือให้ แต่เรือบ่ได้ครับได้มีแต่รถนี่ล่ะรถไถ ครับ ก็ ขอฝากช่อง ฝากติดตามฝากแชร์ฝากกดไลค์ ให้ช่องน้อยๆ นำหมู่ในเด้อครับพอได้ ให้ มีค่าซื้อออกซื้อนมลูกคือเพิ่น ผมเห็นแต่ช่องว่าอุบลครับเพิ่นว่าพอได้ซื้อนมซื้อ ผงชูรสชูรส น้ำปลา ผมก็อยู่อุบลคือกันนะครับ อยู่ฝ่ายทาง อำเภอเดชติดต่อกับบุญทลิก ทั้งนี้สิแห้งแห้งครับ เดี๋ยวพี่น้อง ฝนบ่ทันลงมาจักเทื่ออยู่ครับนี่ ไปไทยก็คือตัวโตนรถ แต่ว่าหน้าผมนี่ พ่อเฒ่าผมไถไว้ เพิ่นเอาศพหมูรถหน่อยไถอู้รู้ขนาด พ่อเฒ่าผมเป็นคนรู้เลยครับ ส่ำหนึ่ง อยู่นำเพิ่นบ่ได้เลยครับ เพิ่นคนรู้ เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างเก่ง ผมบ่ได้ซ้อดอก มาเป็นลูกเขยกะ กินหาอยากเลี้ยงลูกสาวเพิ่นไป <laughs> เป็นแต่เฮาบ่เดือดร้อนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ แต่เฮาหากินหากุ้มปากเฮา บ่เดือดร้อนพ่อแม่ก็ดีใจแล้วครับ เพิ่นบ่หวังหยังนำเฮาหรอก เฮาคือกันครับก็อยากให้พ่อแม่ อยู่ดีสำบาย ก็เฮ็ดบ่ได้ส่ำพ่อส่ำแม่หรอกครับ พี่น้อง เพิ่นว่าคันผู้ใดเก่งกว่าพ่อกว่าแม่ผู้นั้นสิรวย10 เท่า20 เท่าของพ่อของแม่เลยครับแต่ว่าผม เป็นลูกผู้หนึ่งที่เฮ็ดบ่ได้คือพ่อคือแม่ครับ พ่อแม่ทั้งพ่อ ใหญ่พ่อของผมจริงๆอ่ะ เลาก็เก่งนะครับ เทื่อแรกของผมขับรถ คูโบต้า L4708 มื้อแรกเด้อครับ เป็นมื้อแรก ครั้งแรกของชีวิต ผมบ่เคยไปไหว้รถหมู่มาเลยครับ เป็นสิ่งที่บ่กล้าไปเฮ็ดนะรถหมู่เพิ่นย้านเพิ่นว่าให้ย้านเพิ่นเว้าให้นะครับ เฮ็ดไปแล้วย้านรถเพิ่นตาย มันบ่คือรถเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ เหยียบขึ้นก็แม่นไปดอกครับเบิ่ง แม่นบ่เป็นเฮาก็คอยหัดคอยทำเอามันก็สิเป็นไปนำครับ ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องก็มาฝากช่องคือเก่าครับ ช่องพ่อลูกอ่อนรถไถซิ่งฝากไว้นำแน่เด้อครับอ้อมกอดน้อยๆช่องน้อยๆ ให้เพิ่นผ่านโปรนำเพิ่นแหน่ ผมฝากพี่น้องป้องปาย ทุกผู้ทุกคนผู้ใดได้ผ่านมาเบิ่งคลิปก็กดได้ กดติดตามกดแชร์ให้ผมแหน่เด้อครับ ถือว่าทำบุญ ให้ผมได้ช่วยผมได้ผ่าน การตรวจสอบของเพิ่นนี่ล่ะ ผมก็บ่เคยเฮ็ดคือกันครับช่องก็เป็นเปิดใหม่พร้อมกันกับไถนา ในรถมาไถนานี่แหละครับก็ได้อยากเฮ็ดเห็นเพิ่นเฮ็ด เป็นแนวทาง ผู้อยากสิซื้อรถ คันนี้ก็ในราคา300,000 ปลายๆครับ เพิ่นตรวจสภาพเช็คให้ แบบพร้อมใช้เพิ่นว่า แต่ผมก็ว่าสิได้มาเก็บมาแต่งเอาเองล่ะเฮาก็พอเฮ็ดเป็นอยู่ ผมก็บ่ได้ซีเรียสนะครับ แต่มื้อนี้ว่าสิใส่ท่อ แต่ว่าใส่ครับนี่มื้อนี้ว่าสิใส่ท่อ เดี๋ยวใส่ท่อเดี๋ยวสิ เอาลงให้พี่น้องเบิ่งว่ามันสิเท่บ่ พี่น้องซอยคอมเมนต์ได้เด้อครับคันบ่เป็นตาผมสิถอดทิ่ม ผมก็ว่ามันสิไคอยู่นะครับ เห็นหมู่เพิ่นใจก็คือจังท่าทางแหม ถ้าผมก็ บ่มีหยังหลายหรอกครับ พอกันคลิปใหม่ คลิปนี้ขอสวัสดีครับ